สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับเซลส์ออมเนาะจ้า อยู่คูโบต้าบ้านดุง มื้อนี้สิมารีวิวรถรุ่น L5018 SP นะจ้า ซึ่งอยู่ข้างๆเซลส์ออมนี่ รถคันนี้เป็นรถปี 63 นะจ้า ได้ 1,936 ชั่วโมงจ้า ราคาเงินสดอยู่ที่ 555,000 บาทนะจ้า ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งาน ดาวน์รับรถอยู่ที่ 40,000 บาทเท่านั้นจ้า คันแม่นลูกค้าสนใจคันนี้ โทรเข้ามาสอบถามเซลส์ออมได้จ้า 061-020-6444 นะจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนะจ้าว่าคันนี้งามขนาดใดจ้า จ้า มาเบิ่งรอบๆคันกันเลยจ้า L5018 คันนี้เป็นสภาพเดิมๆอยู่นะจ้า สภาพเดิมๆรอบคันเลยจ้ะ รถตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะจ้า คันแม่นสนใจทักเข้ามาสอบถามได้จ้า